แป้ง อรจิรา สุดแอร์เซ็ตคลั่งรักสามีพันล้าน ที่เพิ่งเปิดตัวถึงขั้นอวยออกสื่อ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักสามีภรรยาซึ่งถ้าหากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นับตั้งแต่มีข่าวเรื่องการมีลูก จนกระทั่งเจอ หน้าลูกสาวสุดน่ารัก น้องเลอา สาวแป้งก็มักจะใช้ภาพสติกเกอร์รูปหมีปกปิดใบหน้าฝ่ายชายเวลาที่ต้องออกสื่อ จน หลายคนอดสงสัยและอยากรู้ไม่ได้ว่า ใครกันหนอที่โชคดีได้กุมใจนางเอกซุปตาร์ฉะนั้นจึงถือได้ว่านอกจากงานนี้จะเป็นการเปิดตัวคุณสามีออกสื่ออย่างเป็นทางการแล้ว แฟนๆก็ยังได้เห็นอีกหนึ่ง โมเมนต์และบทบาทความน่ารักในชีวิตคู่ของแป้ง อรจิรา กับไลโอเนน ลีที่หวานชื่นลงตัวสุดๆอีกด้วย แต่เมื่อไม่นานมานี้ แป้งก็ยอมใจอ่อน เปิดหน้าสามีไลโอเนน ลี ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบาทอลิยา คอร์ปจำกัดให้เห็น กันทั่วหน้าล่าสุด สาวแป้งได้เปิดใจ ผ่านรายการ One Playground https://www.youtube.com/@onlyplayground มาอวยสามีนักธุรกิจหนุ่มชาวสิงคโปร์พร้อมเผยถึงสถานะความสัมพันธ์ จากเพื่อนจนได้ขยับมาเป็นแฟนในช่วงโควิด เพราะความเหงาและเปลี่ยนจากสถานะแฟนมาเป็นสามีภรรยา รวมถึงการมีลูกสาวสุดน่ารักที่ทำเอาสาวแป้ง ยอมรับว่าตัวเองเปลี่ยนแปลงเป็นเวอร์ชันที่ดีขึ้น